จราจรติดขัด
หน้าเข้าสู่จังหวัดลพบุรี
บอกอย่าช้าอย่าช้าจราจรติดขัดลูก
ถอดหมวกด้วยนะครับถอดหมวก
ครับ
สาธุสาธุ
กำลังจะ เลี้ยวขวากำลังจะเลี้ยวขวา
ข้ามแล้วนะครับ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเข้าถนนแยกม่วงหมู่ไงไม่เลี้ยวขวาจะข้ามขึ้นสะพานได้ไง อ่า ครับ
ยกน้ำขึ้นเลยนะครับข้างหลังนั่งลงนะครับถ่ายรูปพี่ครับนั่งลงครับ
อ้าว
สามแยกม่วงหมู่ครับ
อืม
ไปลพบุรีครับขวาไปจังหวัดลพบุรีครับ
แยกมุ่งนะครับตอนนี้
ยกขึ้นสูงเลยนะครับ
ปู่โอเคเลยที่ สี่จุดสี่
เอาย้ายย้ายจับไว้ครับ
เพราะว่าถ้าไม่งั้นปู่แย่เหมือนเมื่อกี้เหมือนปู่
ไปข้างหลังไปอ้อมอ้อมไปพี่อ้อมไป
อย่าช้าคุณโยมอย่าช้ารถติดรถติด
ท้องเสียปู่เข้าห้องน้ำนานมากเลย
จับครับยกขึ้นสูงครับ
เอ้ย
ทำดี
ปู่บอกหาเข้าห้องน้ำ
เงยหน้ารับพรนะครับ
ยังยัง
แล้วพอออกห้องน้ำมาบอกพักแป๊บหนึ่ง
เอาตังค์เก็บกระเป๋าไม่เอานะครับ ไม่ได้ครับหลวงตาไม่รับปัจจัยนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ไปไปไปนั่งตรงนู้นนะข้างหน้า
อ่า ก็เข้าเขตแล้ว
ไม่ได้ไม่รับ
ไลฟ์อยู่
ไม่รับปัจจัย
ตำ ตำพูดไทยอะไรแอม ตำกันเลย
ครับ
ตามกันมาแต่แม่ว่าไทยตกเล่าเลยผม
ครับ
ตามทันทีเลย
โอ้ย
ข้าจะเรียกมาข้างหน้าข้างหลัง ว่าจะมาต้นกันตามกันว่า
ยกน้ำขึ้นสูงเลยครับยกน้ำขึ้นเลยนะครับ
ไทยตกเล่า เออ
จับครับจับไว้จับวางลงพื้นนั่นแหละนั่นแหละครับนั่นแหละครับ
พูดภาษา ไทยของอีสานพี่น้องจะทำ
ตำกันเลยครับพี่น้อง
ตามกันมาจะทำไหม
โอ้ย
ผมเนี่ยมันทั้งหนาว
นี่ครับยกไหวขวานะครับ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่
ยกขึ้นมาเลยครับ ถ้าสองแพ็คยกไหวยกยกไม่ไหวไม่ต้องยกครับวางกับพื้น
ครับ
เงยหน้ารับพรครับไม่ต้องก้มหน้าแล้วครับ
น่าจะมีสามวันขึ้นนะ อ่า
คนแก่ด้วยเอามาเองร่วมนะ
น่าจะ อ่าตอนนี้กำลังจะอยู่แยกบางนากำลังจะข้ามสะพานสายเอเชีย ครับ
พวงมาลัยถวายไหม
เอาไว้เดียวครับหลวงตา
นี่เอาไปบูชาก็ได้นะ
มันตอบไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ไว้บูชานะครับ
เดี๋ยวผมต้อง
ไปรถนะพี่อะไรรถตู้นะ
เออมันตอบไม่ได้
เงยหน้ารับพรครับเงยหน้ารับพรนะครับ
มันมัน มันไม่ใช่รถบัสรถทัวร์หรือว่ารถตู้งานเหมา
ภาษาอีสานเรียกว่าตามกัน
เออ มันก็น่าจะวันหนึ่งก็อาจลองเฉลี่ยดูวันหนึ่งยี่สิบยี่สิบยี่สิบตีว่ายี่สิบห้าโลครับ จะเป็นอ่ามาถึงเนี่ยแยกบางนาเนี่ย
จ๋าไม่ไหวไม่ต้องยก
ไม่แน่ใจ ประมาณนั้น ผมว่ามีสามวันผมว่ามีสามวันขึ้น เออ เอาพรุ่งนี้เอา จากบางนาไปบ้านหมี่ก็สามสิบกว่าโลแล้วไม่ใช่เหรอ อ่าน่ะสามสิบโลนี้วัน สามสิบ นั่นน่ะอีกสองวันน่ะสามวันขึ้น
นาฬิกา
เตรียม เตรียมฉลองเตรียมเช้าฉลองปีใหม่กันที่ท่าหลวงเลยกันนะ
สุดเขตแล้วครับ
ครับ
ยกขึ้นของรอเลยครับยกรอเลยนะครับ
อ่า เอามายี่สิบเก้ากับสามสิบ ครับครับครับผม
ยกขึ้น
ครับครับ
นะครับยกขึ้นสูงเลยนะครับ
สิงห์บุรี ตรงไหนพี่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
ไปข้างหน้าใช่ไหม
ข้ามสะพาน ถ้าพี่ยกต่ำหลวงตาก็ก้มต่ำใหญ่เลยนะครับกดหลังนะครับยกขึ้นสูงครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวทุกท่านนะฮะ
ลพบุรี
นี้เรากำลังจะเข้าสู่จังหวัดลพบุรีนะฮะตอนนี้เราจะข้ามถนนสายเอเชียนะฮะสาม บนเส้นทางสามหนึ่งหนึ่ง
เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้นครับ
เข้าสู่จังหวัด
เงยหน้ารับพรด้วยครับ
ท่านจะได้ดูดีไหมครับพี่น้อง ตามพี่น้องตามครับผมท่านจะได้ดูดีไหมครับพี่น้อง
ไปไม่ถึงลิงอยู่ในเมืองครับหลวงพี่ เอานมให้คุณยายหน่อยครับคุณลุงพุทธ
ระวังรถด้วยนะครับระวังรถนะครับ ระวังรถนะครับ
เหลือยี่สิบสามกิโลเมตรนะฮะเข้าสู่จังหวัดลพบุรีนะครับ
จากจุดนี้ไปลพบุรียี่สิบสามกิโลครับ
ข้างหน้าเปิดทางหน่อยนะครับข้างหน้า
ด้านหน้าเปิดทางให้หน่อยนะครับ
รบกวนข้างหน้าเปิดทางด้วยนะครับรบกวนข้างหน้าเปิดทางด้วยนะครับ
พี่มอไซค์ออกเลยครับพี่พี่บิดควันมันก็ออก ผมเหม็นครับพี่ครับ
ลพบุรียี่สิบสามกิโล ชัยนาทห้าสิบแปดกรุงเทพร้อย
ถ้าพี่เดินผมบิดพี่ก็เหม็นครับ
ชัยนาทได้เข้าไหม พี่ ชัยนาทได้เข้าไหม
อ่าชัยนาทนะครับอ่าเราต้องวนไปชัยนาทก่อนนะครับห้าสิบแปดกิโลเมตรอ้าวไม่ใช่ผมขอโทษขออภัยนะครับเราไม่เข้าจังหวัดชัยนาทนะครับ
เราจะเข้าใส่ละครับ
อ่าไปลพบุรีนะฮะมุ่งหน้าอ่าตอนนี้เราเราจะมุ่งหน้าไปแยกบางนาเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ อำเภอท่าโขงนะฮะอำเภอท่าโขง อำเภอท่าโขงไปอำเภอบ้านหมี่นะครับ ไม่เป็นตำบลท่าโขงแล้วไปอำเภอบ้านหมี่ บ้านหมี่เข้าโคกสำโรง ขนมให้ยาย
ยกของขึ้นถวายหลวงตาเลยครับ
โคกสำโรงปั๊บไปเจอ
ไม่ก้มนะครับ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 เงยหน้า
ไม่ใคร
โคกสำโรงก็ไปออกม่วงค่อมครับตำบลม่วงค่อม แล้วก็ไปอำเภอท่าหลวง
ครับสูงครับ
จังหวัดอะไรอ่ะ
จังหวัดลพบุรีครับจังหวัดลพบุรีเส้นในช่วงนี้
แต่ยาว
ยาวครับยาวร้อยกว่าโลครับ เกือบเกือบสองร้อยโลนะฮะอยู่ในเขตจังหวัดลพบุรี
ไปโผล่ไปโผล่ด่านขุนทด
ไปโผล่ด่านขุนทดใช่ครับห้วยบงครับห้วยบงบ้านห้วยบงกังหันลมครับ
ตอนนี้เรารู้ยังวะ
อ่ายังยังไม่สรุป
ยกน้ำขึ้นเลยนะครับสองแพ็คร้อนนะจับไว้วางไว้งั้นจับเลย
มีอยู่สองวัด
จับเลยครับจับครับจับครับ
แต่เลี้ยวซ้ายท่าโขงแน่นอนครับ
นั่งลงเลยครับ
ค่ำคืนนี้
ใช้เวลาสี่วัน
โอ้น็อตเยอะน็อตเยอะดูน็อตด้วยนะ นิมนต์ทางนี้เลยครับ พี่มอเตอร์ไซค์ครับพี่ขออนุญาตนะครับพี่ด้วยความเคารพครับพี่นำห่างๆนิดนึงหลวงปู่เหม็นควันนะครับ ผมก็เหม็นด้วยครับพี่ครับ
ยกน้ำรอเลยนะครับทั้งสองแพ็คจับไว้พี่จับไว้จับไว้งั้นแหละไม่ต้องยก ถ้าน้ำแพ็คเดียวรบกวนยกขึ้นสูงเลยนะครับ
เดี๋ยว
ข้างหลังนั่งลงด้วยนะครับ
จะรู้เรื่องนานไหม ไล่ไปแล้วจะรู้เรื่องนานไหม
ผู้หญิงครับรบกวนนั่งลงด้วยนะครับ
ก็ตั้งแต่ไอ้รถตู้กับไอ้รถนั่น
โอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หมดแล้ว พรุ่งนี้น่าจะเอาอยู่ เพราะพรุ่งนี้บ้านผมอยู่ฝั่งนู้นแล้ว
พักบ้านที่เป็นไงวันนี้
ฮะ
รบกวนยกของขึ้นสูงด้วยนะครับ
เอายาวเลยครับรถยาวเลย
ยาวเลยครับพี่ครับเหม็นควันครับปู่เหม็นควันนะครับ สาธุบุญครับสาธุบุญครับ ไล่ก็ไม่ยอมไปครับปู่ครับ เทหน้าไม่พอใจอีกนะ
ตัวเด่นนะ
พี่ลองกับผมก็ได้นะพี่ ผมไลฟ์สดนะเนี่ยผมพูดได้ เรามาพูดกันตามความถูกต้อง ในเมื่อคุณสร้างมลพิษคนอื่นเหม็นคุณก็ต้องหนีสิครับ
แล้วเวลานั้นก็เป่าจับเป่า
อ่าแล้วเวลาอ่าเวลาประชาชน พี่ก็อะไรนะตรวจวัดเขาพี่ก็จับเขา
ควันดำ
อ่าควันดำเสียงดังแต่เวลาพี่มาเบิ้ลใส่คนอื่นเขาไม่เป็นไรมันไม่ถูกต้องนะครับ
เซเว่นเซเว่นโอ อ่าเบื้องต้นเบื้องต้นว่าเลี้ยวนะเลี้ยวไปทางเซเว่น ขออนุญาตด้านหน้าขออนุญาตผ่านครับตัวนี้
เนี่ยมันเป็นความขวาง
ข้างหน้านะครับรบกวนด้วยนะครับขยายวงกว้างด้วยนะครับเปิดทางให้หลวงตาด้วยนะครับ
ผมไม่ค่อยสนใจ
แต่ว่ามันคือเลี้ยวผ่านเลี้ยวซ้ายแน่
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตให้หน่อยฮะ ตอนนี้เราอยู่บนสะพานข้าม สายเอเชียนะฮะ มุ่งหน้าสู่จังหวัดลพบุรี
ก็เราจะพูดถึงเรื่องอยู่สะพานตายแล้วนะ
ลงสะพานนะฮะพี่น้องคณะศรัทธานะครับ เต็มฮะเต็มเต็มสะพานเลยนะครับ ด้านล่างรอกันเต็มเลยนะสุดลูกหูลูกตา สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะฮะ การกดไลค์ทุกการกดแชร์
ไปเลยครับไปเลย
โทรศัพท์จอดำนะครับโทรศัพท์จอดำ
มืดตึ๊บเที่ยงทิ้งเลยครับเที่ยงทิ้งเลยครับ ทำไม่ดีเที่ยงทิ้งเลยครับ ครับพี่น้อง
กำลังจะพังเป็นเครื่องที่สองแล้วหรือเปล่า
แน่นอนแน่นอน
สิบเอ็ด Pro Max ไปแล้วนะครับหนึ่งเครื่อง
เด้อ ครับ
ก็อยากได้สิบสามอยู่นะแต่มันไม่ได้
ตามตลอดมา เลยหรือโอ้ ไม่อยากให้เขาเลยครับ ก็เลย ก็ ก็ ครับได้อยู่
เที่ยวผมเนี่ยเราไม่มีคนห่างๆไม่งั้นก็โดน เห็นไหม
เหลือแต่จะได้เงินทองแล้ว
เอาชนชนชน
เงินทองการเดิน
จอดได้จอดเลยนะครับจอดถ่ายรูปกันให้สะดวกสบายก่อนนะครับ โอเคไหม
ไปเลยครับไปเลย
เนี่ย มานั่งขวางครับ
ลพบุรีครับ สามหนึ่งไป สามสามหนึ่ง
สามหนึ่งหนึ่งครับสามหนึ่งหนึ่ง
ล้าง
เนี่ย
ชนจริงนะเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะไปจอดข้างหน้า
เขาเขตจังหวัดลพบุรีนะครับ
ยังครับยังไม่ถึงเขตลพบุรีครับอีกนิดนึง ยังไม่ถึงครับ เนี่ยบางช่วงบางจังหวะรถนำก็มันก็เป็นการขวางนะ ถ้าอย่างรถนำหนีหนีหนีพอรถข้างหลังมันก็ไปได้ ต้องดูตามความลื่นไหลเนาะ ต้องพิจารณากันหน่อย ฝากพิจารณานะครับพี่น้องกู้ภัยตามจังหวัดต่างๆนะฮะ
แต่เมื่อกี้นี่แอบไปเล่นข้าวคนละกล่องกินน้ำมันเริ่มจะจุกสิเนี่ย
คุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิงครับ
พี่ครับพี่ผู้หญิงครับรบกวนถอยนะครับพี่หลบครับรบกวนนะครับถอยนะครับ
คุณผู้หญิงครับ อย่าซึ้งครับอย่าซึ้ง มาพูดอย่างผมเนี่ย
ยกขึ้นสูงครับยกสูงเลยครับ ยกน้ำขึ้นสูงเลยนะครับข้างหลังนั่งลงนะครับใครที่จะถ่ายรูปรบกวนนั่งลงนะครับ
หวังลูกมั่งครับหวังลูกมั่ง คุณจะพูดอยู่นั่นน่ะ
ไม่ขวางทางหลวงตานะครับ
ยกรอครับยกรอนะฮะยกรอเลยครับยกน้ำรอเลย
ยกน้ำรอนะครับข้างหลังนั่งลงนะครับข้างหลังนั่งลงนะครับ ไปครับไปครับรถข้างหน้านะไปก่อนครับนำเลยนำเลย ไปเลยไปเลย ตาความนั่งเร็วเร็วยกครับยกครับหัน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 ต่อเนี่ยหันหาตัวนะครับ ข้างหลังนั่งลงนะครับพี่ครับข้างหลังนั่งลงนะครับ ยกครับยกครับยกครับ ไม่ไม่ถวายตังค์ตังค์เก็บครับ
ตังไม่เอาครับตังไม่เอาตังออก
ตังค์ไม่เอาครับหลวงตาไม่รับเอาเก็บใส่กระเป๋าครับ
ตังใส่เป๋าก่อนครับ
ไม่งั้นหลวงตาไม่เคาะให้นะครับ
ไปเป็นข้างนี้นะใส่กระเป๋าแล้วนั่งข้างหน้าเลยพี่นะ
โทรศัพท์เอาออกครับพี่โทรศัพท์เอาออก
หมวกครับหมวก ถอดหมวก
บวกครับถอดบวกครับ ยกน้ำรอแล้วครับนั่งลงนะครับใครจะถ่ายรูปนั่งลงนะครับ ไม่ถวายเงินหลวงตานะครับ
ครับ ย่างรอ ยังไม่ถึงเขตลพบุรีเลย
ยกขึ้นเลยนะครับ
ไหนป้ายลพบุรีนู่น
ข้างหลังนั่งลงนะครับรบกวนข้างหลังนั่งลงด้วยนะครับ
ตาม
พี่เหลือหัวไว้ให้หลวงตาเคาะด้วยครับ
ตอนนี้ติด ตอนนี้ติดรถนำอั้น
เอาลงมาหน่อยครับอ่า
เหลือเกิน เขาขยันปิดถนนมาก อืมเดี๋ยวเขาก็ <laughs> จัดการกู้ภัยพื้นที่เราไม่เกี่ยวอยู่แล้ว ครับ มันอยู่ที่การนะ ต่อท่าน อ่ะ เดี๋ยวจะหยุดไลฟ์แล้ว